นะครับท่านดร.สมพรนะครับสืบถวิลกุลนะครับท่านได้โชว์วิสัยทัศน์ปีเสือนะครับวางสามกลยุทธ์ขับเคลื่อนนะครับทิพยประกันภัยก้าวสู่ Next Generation Insurer นะครับผุดบริษัทเทคโนโลยีเสริมเขี้ยวเล็บทิพย์กรุ๊ปโฮลดิ้งนะครับท่านดร.สมพรนะครับสืบถวิลกุลนะครับได้โชว์วิสัยทัศน์นะครับปีเสือวางสามกลยุทธ์หลักขับเคลื่อนทิพยประกันภัยก้าวสู่ อ่า Next Generation Insurer นะครับให้ความสำคัญการพัฒนานวัตกรรมใหม่นะครับรองรับเทคโนโลยีและพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วพร้อมเดินหน้าทิพย์กรุ๊ปโฮลดิ้งเต็มสูบนะครับเตรียมซื้อบริษัทประกันเพิ่มสองแห่งนะครับและตั้งบริษัทเทคโนโลยีสำหรับธุรกิจประกันภัยแห่งแรกของไทยนะครับเสริมเขี้ยวเล็บยกฐานะเป็นบริษัทประกันวินาศภัยชั้นนำในอาเซียนนะครับนะฮะดร.สมพรสืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพย์กรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดนะครับมหาชนนะครับหรือว่าทิพย์เฮดนะครับในฐานะกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนได้เปิดเผยถึงแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจากสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคที่นำเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงการอุบัติขึ้นของโรคใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างไม่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้านะครับส่งผลให้ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการทำประกันภัยนะครับเพื่อความมั่นคงและ เป็นรากฐานในการดำเนิน ดำรงชีวิตยุคใหม่ขอประทานโทษนะครับจากประเด็นดังกล่าวได้ส่งผลกระทบมานะครับโดยตรงต่อภาคธุรกิจประกันภัยนะครับแต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสนะครับดังนั้นธุรกิจประกันภัยจะต้องมีการปรับตัวรองรับกับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับด้วยการนำข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นมาวิเคราะห์ปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆให้สอดคล้องความเสี่ยงในแต่ละประเภทและกับพฤติกรรมของผู้บริโภคเพื่อให้ธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับสามารถขยายตัวควบคู่กับการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในอนาคตด้วยนะครับสำหรับเป้าหมายการดำเนินธุรกิจของบมจ.ทิพยประกันภัยนะครับท่านดร.สมพรกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับทิพยประกันภัยจะเน้นกลยุทธ์มุ่งสู่การเป็น Next Generation Insurer นะครับด้วยการดำเนินนโยบายเชิงรุกนะครับ Groundbreaking Change นะครับในทุกมิตินะครับการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวล้ำนะครับโดยประกอบด้วยสามกลยุทธ์หลักคือ หนึ่ง การสร้างสรรค์กลยุทธ์การตลาดที่ล้ำสมัยนะครับ Create นะครับ Cutting Edge Marketing นะครับ Approach นะครับโดยจะมุ่งเน้นการสร้างภาพลักษณ์ให้ได้รับการยอมรับเป็นแบรนด์แห่งนวัตกรรมนะครับพัฒนาสื่อสารและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าด้วยการนำเทคโนโลยีทางการตลาดแทนรูปแบบการทำการตลาดแบบเดิมรวมถึงนโยบายแห่งอนาคตที่ โลกเสมือน เอ่อ virtual นะครับเชื่อมโยงเข้าสู่โลกแห่งความจริงนะครับรวมถึงการร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อตอบสนองการดำเนินชีวิต ของลูกค้าได้ครบวงจรนะครับ สอง การออกแบบหรือสร้างประสบการณ์การทำประกันภัยให้ลูกค้ากลุ่ม รูปแบบใหม่นะครับ Reinvest Customer Experience นะครับ โดยทิพยประกันภัยมุ่งเน้นการยกระดับการให้บริการตลอด Insurance Value Chain นะครับ ด้วยเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าของผู้บริโภคนะครับ และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าองค์กรและลูกค้ารายย่อยนะครับ สามนะครับ การนำทางไปสู่องค์กรสร้างนวัตกรรมในระดับที่พลิกโฉมนะครับ และ disrupt นะครับ ธุรกิจเดิมได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับ นะครับ บริษัทมุ่งเน้นเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนะครับ อย่างต่อเนื่อง ตอกย้ำภาพลักษณ์ภาพลักษณ์การเป็นองค์กรชั้นนำที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนาประเทศและสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืน ควบคู่กับสังคมตลอดไปนะครับ และนอกจากนี้นะครับสำหรับแผนการลงทุนของบมจ.ทิพย์กรุ๊ปโฮลดิ้งนะครับ หรือว่าทิพย์เฮดนะครับ ในช่วงช่วงที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะครับ ท่านดร.สมพรกล่าวว่าก้าวต่อไปของทิพย์เฮดนะครับ คือการเดินหน้าสร้างมิติใหม่ให้กับวงการประกันภัยในประเทศไทยนะครับ ให้ได้ใน สาม มิตินะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการเร่งดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ในการเข้าซื้อกิจการของบริษัทประกันภัยนะครับ เพื่อรองรับการแยกหน่วยธุรกิจประกันภัยที่มีศักยภาพของบริษัทในกลุ่มออกเป็นบริษัทประกันภัยใหม่นะครับ สปินออฟนะครับ อย่างน้อย สอง บริษัทในปีนี้นะครับ ในรูปแบบของบริษัทนะครับ ประกันภัยดิจิทัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ และบริษัทประกันภัย ตากาฟูนะครับ แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ รวมทั้งการตั้งบริษัทด้านเทคโนโลยีนะครับ สำหรับกลุ่มธุรกิจประกันภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า Technology Company for Insurance Business แห่งแรกของประเทศไทยฮะ ให้เกิดขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านดร.สมพร สืบถวิลกุลนะครับ ได้โชว์วิสัยทัศน์นะครับ ปีเสือวางสามกลยุทธ์ขับเคลื่อนทิพยประกันภัยเข้าก้าวสู่ Next Generation Insurer นะครับ ยุคบริษัทเทคโนโลยีเสริมเขี้ยวเล็บนะครับ อ่าผุดขอโทษนะครับ ผุดบริษัทเทคโนโลยีเสริมเขี้ยวเล็บนะครับ ทิพย์กรุ๊ปโฮลดิ้งนะครับ